โอมชานติ วันนี้วันที่ 14 เดือนตุลาคม ปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานอย่าได้ยินปีศาจ ลูกกำลังนั่งอยู่ที่นี่ในการเป็นเพื่อนกับสัจจะ ลูกจะต้องไม่ไปหาเพื่อนที่เลวของมายา โดยการได้รับอิทธิพลโดยเพื่อนเลว ลูกก็จุกอยู่กับความสงสัย คำถามทำไมมนุษย์ ในเวลานี้ไม่สามารถถูกเรียกว่าเป็นจิตวิญญาณได้ คำตอบ เพราะทุกคนอยู่ในสำนึกล่าง ผู้ที่อยู่ในสำนึกล่างจะสามารถถูกเรียกว่าเป็นจิตวิญญาณได้อย่างไร พ่อที่ไร้ตัวตนเท่านั้นคือพ่อทางจิตวิญญาณ ท่านเท่านั้นที่ให้การสอนกับลูกๆที่จะอยู่ในสำนึกดวงญาณ สมญาสูงสุดสามารถที่จะให้กับพ่อได้เท่านั้น ไม่มีใครนอกจากพ่อสามารถถูกเรียกว่าสูงสุดได้ละของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้ฟังอย่างระมัดระวังอะไรที่พ่อพูดและซึมซับ ให้มีความสนใจที่จะถ่ายทอดให้กับคนอื่นๆ อย่าได้เพียงแค่ได้ยินด้วยหูหนึ่งแล้วให้ออกอีกหูหนึ่ง อย่าได้หาวในเวลาของการหารายได้ จุดที่สองจงมาเป็นมือขวาของพ่อและให้ประโยชน์กับคนอื่นๆมากมาย ทำธุรกิจในการที่จะมาเป็นนารายณ์แล้วทำคนอื่นๆให้เป็นนารายณ์จากมนุษย์ธรรมดา พรของบัพดาดา ขอให้ลูกหยุดฟังข่าวที่ไร้สาระและเพิ่มความสนใจของลูกอยู่กับมันและใส่ฟุตสต็อปและขณะเดียวกันจงเป็นอิสระจากการทำตามคำบงการของคนอื่นๆในขณะที่เคลื่อนไหวไปลูกบางคนเจือปนสีหมัดอยู่กับคำบงการของดวงญาณอื่นๆ ดังนั้นเมื่อบรามินกำลังถ่ายทอดข่าวของโลกพวกเขาก็ฟังมันด้วยความสนใจอย่างมากมาย ลูกไม่สามารถทำสิ่งใดเกี่ยวกับสิ่งนั้น และลูกก็ยังฟังมัน ดังนั้นข่าวนั้นก็จะเข้าไปสู่ความสนใจของลูกแล้วต่อมาเวลาของลูกก็จะถูกทำให้สูญเปล่า เพราะฉะนั้นคำสั่งของพ่อก็คือ ฟังได้ยินแต่อย่าได้ยิน แม้ใครมาและบอกลูกบางสิ่งเพียงแต่ใส่ฟุตสต็อป อะไรก็ตามที่ลูกได้ยินเกี่ยวกับใคร อย่าได้มีความรู้สึกไม่ชอบอยู่ในสายตาของลูก หรืออยู่ในความคิดของลูกต่อบุคคลนั้น ต่อมาลูกก็จะถูกกล่าวว่าเป็นอิสระจากกรรมบนกลางของคนอื่นๆได้ คติพจน์สันสกาที่จำกัดไม่สามารถปรากฏออกมาในหัวใจของผู้ที่มีหัวใจที่ใหญ่โตแม้ในความฝันของเขา อัจฉะโอมชานติ